หนังสือบทเพลงสรรเสริญ บทที่ 26 ข้าแต่ พระยะโฮวาขอทรงพิพากษาตัดสินให้ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าได้ประพฤติตามความสุจริต ข้าพเจ้าได้วางใจใน พระยะโฮวาโดยปราศจากความวอกแวก ข้าแต่พระยะโฮวาขอพระองค์ทรงสอบสวนและชันสูตรดูข้าพเจ้าขอทรงหล่อหลอมจิตใจของข้าพเจ้า เพราะความกรุณาของพระองค์อยู่ตรงตาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเคยดำเนินตามความเที่ยงธรรมของพระองค์ข้าพเจ้าไม่ได้เคยนั่งร่วมกับผู้พูดมุสา และจะไม่สมาคมกับคนทำกลมารยาข้าพเจ้าเกลียดชังที่ชุมนุมของคนคิดการร้ายและจะไม่นั่งร่วมกับคนชั่วข้าแต่พระยะโฮวาข้าพเจ้าจะล้างมือเป็นสำคัญว่าบริสุทธิ์แล้วจะเดินเวียนรอบพระแท่นของพระองค์ เพื่อข้าพเจ้าจะได้ร้องประกาศขอบพระคุณให้เขาฟัง และบอกเล่าการอัศจรรย์ทั้งปวงของพระองค์ ข้าแต่พระยะโฮวาข้าพเจ้ารัก พระราชฐานของพระองค์กับตำบลที่รัศมีของพระองค์ดำรงอยู่นั้น ขออย่ารวมจิตวิญญาณของข้าพเจ้าไว้กับผู้ที่กระทำผิดหรือชีวิตของข้าพเจ้าไว้กับผู้ที่ฆ่าคนให้เลือดตก คือผู้ที่มีการทุจริตติดมืออยู่และมือขวาของเขาเต็มไปด้วยสินบนแต่ฝ่ายข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าจะประพฤติตามความสุจริตของข้าพเจ้าขอทรงไถ่โทษและทรงพระเมตตาแก่ข้าพเจ้าเถิดเท้าของข้าพเจ้ากำลังยืนอยู่ในที่ราบข้าพเจ้าจะถวายความสรรเสริญแก่พระยะโฮวาในที่ประชุม